เรื่องราวของมารยาทนะครับในที่ประชุมเนี่ยนะครับข้อแรกเนี่ยนะครับบอกว่าเอ่อเป็นการกล่าวสลามก่อนที่จะนั่งนะครับมีรายงานนะครับจากอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุนะได้บอกว่าอันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอนแท้จริงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กล่าวอิซันตะฮาอะฮัดุกุมอิลามัจลิซินฟันยุซัลลิมเมื่อคนหนึ่งคนใดในหมู่ของพวกท่านเนี่ยนะได้ไปถึงที่นั่งนะครับหรือที่ประชุมเนี่ยฟันยุซัลลิมนะก็จงกล่าวสลามฟาอินบาดาละฮูอัยยะจลิสฟันยะจลิสถ้าหากว่าเขาเนี่ยนะปรารถนาหรือมีความต้องการที่จะนั่งต่อหลังจากนั้นเนี่ยนะหลังจากที่ว่าได้ให้สลามแล้วเนี่ยก็ให้นั่งนะครับซุมมาอิซากอมาฟันยุซัลลิมหลังจากนั้นเองเนี่ยนะเมื่อเขาลุกขึ้นเนี่ยนะหมายถึงว่าลุกขึ้นจะไปจากสถานที่แห่งนั้นเนี่ยฟันยุซัลลิมก็ให้ทำการกล่าวสลามอีกครั้งหนึ่งฟาไลซาตินอูลาบิอาฮักกอมินันอาคิเราะห์แท้จริงการสลามครั้งแรกเนี่ยนะมิได้มีสิทธิ์ยิ่งไปกว่าครั้งหลังหมายความว่าเวลาเราเองเนี่ยพี่น้องนะเข้าไปในสถานที่ประชุมนะครับหรือสถานที่ที่นั่งนะที่มีผู้คนเนี่ยนะครับนั่งอยู่นะสิ่งแรกที่เรานั้นจะต้องทำเนี่ยพี่น้องนั่นก็คือการกล่าวสลามและการกล่าวสลามนะครับเพียงครั้งเดียวนะเพียงพอแก่การสลามคนทั้งหมดไม่ได้หมายความว่าเราเองเนี่ยนะจะต้องต้องเดินสัมผัสมือกับทุกๆคนเลยนะมีอยู่กันสิบห้าคนยี่สิบคนเนี่ยไม่ใช่อย่างนั้นพี่น้องการสลามเพียงครั้งเดียวเนี่ยนะครับครอบคลุมคนทั้งหมดที่อยู่ณสถานที่แห่งนั้น